สิบ อันดับเรื่องควรรู้ก่อนเริ่มขายของออนไลน์ เตรียมตัวไว้ยอดขายปังแน่นอน การเริ่มขายของที่ดูจะเหมือนง่ายๆ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิด พอได้เริ่มจับขายของจริงจังก็จะพบว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องจุกจิกต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขาย เรื่องการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของการตลาด และสำหรับในครั้งนี้แอดมินจะแนะนำ สิบ พื้นฐานที่ควรมีสำหรับการขายของออนไลน์กันนะครับ ManyFrame กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนี่เฟรม ดอท คอม อันดับที่ หนึ่ง พื้นฐานการยิงแอด Facebook ทุกวันนี้การโพสต์ขายของหรือแม้กระทั่งโพสต์อะไรต่างๆเนี่ย คนแทบจะมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว เพราะว่า Facebook มีการปิดกั้นการมองเห็นสำหรับใครที่อยากจะขายของ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะขายของจริงๆ ก็ให้สร้างเพจให้เป็นทางการ ทำให้ดูน่าเชื่อถือ และการยิงโฆษณา Facebook ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรจะทำ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดขายให้เราได้อย่างชัดเจนถึงแม้ว่าเราจะขายของผ่านช่องทางอื่นเป็นหลักก็ตาม แต่ว่าการทำโฆษณา Facebook ก็สามารถที่จะช่วยพุชลูกค้าไปยังช่องทางอื่นที่เราขายได้เหมือนกัน อันดับที่สอง แผนการตลาด สิ่งสำคัญสำหรับการขายของ การทำแผนการตลาดที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะว่าการที่เราจะขายของหรือสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนั้น เราก็จำเป็นจะต้องมีการทำงานเป็นสเต็ปไป เพื่อที่เราจะได้โฟกัสกับธุรกิจของเราได้อย่างถูกจุดอีกด้วย อันดับที่สามเข้าใจแต่ละช่องทางการขาย การขายของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นใน Facebook ก็ไม่ควรจะใช้การขายมากจนเกินไป เพราะว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่จะเข้ามาเสพความบันเทิงซะมากกว่า อย่าง Shopee หรือ Lazada เราก็สามารถจะเน้นการขายได้เลย แต่จะต้องมีจุดขายที่ชัดเจน มีรูปกราฟิกประกอบพร้อมกับรูปภาพจริง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจกับร้านค้าและสินค้าของเราว่าตรงปกจริงๆและธุรกิจควรจะมีจุดยืนด้วยว่าเราจะเน้นช่องทางไหนเป็นหลัก และช่องทางไหนเป็นช่องทางรอง อันดับที่สี่ การปิดการขาย ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่มักจะชอบแชทเข้าไปคุยรายละเอียดกับร้านค้า และคนที่เป็นแอดมินเองก็ควรที่จะรู้จักกับการปิดการขาย บางครั้งถึงแม้ว่าโฆษณาหรือสินค้าเราจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่หากว่าเราไม่รู้จักการปิดการขายให้ดี ก็มีโอกาสที่จะเสียลูกค้าได้ด้วยเช่นกัน อันดับที่ห้า การทำบัญชีสำหรับธุรกิจ คนขายของในช่วงแรกๆ มักจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน ที่มักจะหมุนเงินไม่ทัน เริ่มต้นเราอาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆก่อนก็ได้ เพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมว่าสรุปแล้ว เราขายของได้กำไรหรือขาดทุนไปเท่าไหร่ และหากธุรกิจของเราเริ่มเติบโตและเริ่มจะต้องเสียภาษีแล้ว ก็ควรที่จะเริ่มจริงจังกับเรื่องการทำบัญชีดู อันดับที่หก มีความรู้และเข้าใจสินค้าอย่างแท้จริง การที่เราจะเข้าใจสินค้าแบบทุกซอกทุกมุม ก็จะช่วยให้เราสามารถนำเสนอสินค้าได้อย่างดียิ่งขึ้น นอกจากนี้หากลูกค้ามีคำถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราขาย เราก็จะสามารถตอบคำถามได้ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เวลาเขามีปัญหาเขาก็จะสามารถปรึกษากับเราได้ อันดับที่ เจ็ด กลุ่มเป้าหมาย ต่อจากข้อที่ หก นะครับ เมื่อเรามีสินค้าแล้วเราก็ควรจะรู้ด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร เพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์หรือการสื่อสารได้ตรงจุด เป็นภาษาเดียวกันกับลูกค้าของเรา และยังเพิ่มโอกาสในการขายได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย หากอยากจะรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเรามากขึ้น แอดมินแนะนำว่าให้ลองศึกษาทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภค หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ ชื่อฟังเหมือนยากแต่จริงๆแล้วความหมายไม่ได้ยากเลยนะ อันดับที่ แปด แหล่งซื้อสินค้ามาขายต่อ ข้อนี้ก็มีความสำคัญมาก ถึงแม้ว่าบางทีเราเจอของที่อยากจะขายแล้ว แต่หาแหล่งสินค้าซื้อแบบราคาส่งไม่ได้ เท่ากับว่าแผนการของเราอาจจะยังไม่ดีพอ เพราะว่าหากคิดจะเริ่มขายของแล้ว อย่าลืมเตรียมหาแหล่งสินค้านั้นๆในราคาส่งด้วยนะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าจะหาจากไหน กดไอคอนรูปตัวไอด้านขวาของคลิปได้เลย แอดจะแปะคลิปไอเดียหาสินค้ามาขายและแหล่งรวมสินค้าราคาถูกไว้ให้นะครับ อันดับที่ เก้า การตั้งราคา สำคัญอย่างมากสำหรับการขาย เพราะว่าเป็นตัวชี้วัดธุรกิจของเราได้เหมือนกัน ถึงแม้เราจะมีแผนธุรกิจที่ perfect มากแค่ไหน แต่ถ้าหากเราตั้งราคาผิด ก็เท่ากับเจ๊งได้เลย สิ่งที่ต้องคิดรวมเข้าไปในราคาสินค้า ก็จะมีค่าแรง ค่าอุปกรณ์แพ็คของและค่าส่ง ค่า จี พี ในการขายของแต่ละแพลตฟอร์ม ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ และกำไร ห้า อย่างนี้คือสิ่งที่เราควรจะคิด แอดมินเจอลูกค้าท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้ ห้าร้อย ออเดอร์ แต่กำไรรวมๆแล้วเหลือมายังไม่ถึง สองพัน กลายเป็นว่าเขาขายได้เยอะก็จริง แต่ว่าไม่คุ้มค่ากับการขาย และเสียเวลาไปกับการแพ็คของมากจนเกินไป จึงต้องมานั่งรื้อปรับโครงสร้างราคาใหม่กันอีกรอบ เพราะฉะนั้นการตั้งราคาสินค้าให้ถูกและมีกำไรให้เราด้วย จึงเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะครับ อันดับที่ สิบ ความอดทนในการทำธุรกิจ สิ่งที่เราจะพบได้ในคนส่วนใหญ่ พอธุรกิจหรือการขายของไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็เริ่มจะท้อถอยและยอมแพ้ การขายของหรือการทำธุรกิจเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าจะต้องเจอเรื่องชวนปวดหัวอีกมากมาย แอดมิน Marketing in Secret ขอให้ทุกท่านอดทนกับสิ่งที่เป็นอุปสรรค และผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับ สุดท้ายแล้วพอเราเริ่มทำธุรกิจจริงๆแล้วเราจะเจอปัญหาอีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวมาในข้างต้นนี้ แต่สิ่งที่แอดมินแนะนำไปวันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราสามารถเตรียมตัวรับมือกับการขายของออนไลน์หรือการทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ